รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณไว้ทั้งสิ้น 119,600.3 ล้านบาท หรือคิดเป็น39%ของวงเงินงบประมาณ เพื่อจะพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนจำแนกได้เป็นแผนงานดังนี้ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำงบประมาณทั้งสิ้น 63,251.6 ล้านบาท มีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยการจัดการน้ำอุปโภคบริโภค ผ่านการจัดหาแหล่งน้ำสำรอง เพื่อระบบประปา การจัดการน้ำท่วม และบรรเทาสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ชุมชน และพื้นที่เศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน อนุรักษ์ฟื้นฟู และป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติงบประมาณทั้งสิ้น 4,023.7 ล้านบาท โดยพัฒนากลไกและมาตรการในการอนุรักษ์ปกป้องคุ้มครองฟื้นฟู และใช้ประโยชน์จากความหลากหลายชีวภาพอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจแบบครบวงจร ส่งเสริมการปลูกไม้มีค่า และพื้นที่สีเขียวนอกเขตอนุรักษ์ ส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เพื่อลดความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่า 3. การสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเลงบประมาณทั้งสิ้น 403.1 ล้านบาท โดยพัฒนาและเพิ่มสัดส่วนกิจกรรมทางทะเลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจฐานชีวภาพทางทะเล ฟื้นฟูปะการังและหญ้าทะเล โดยการปลูกเสริม 60 ไร่ และรักษาระบบนิเวศและสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ 4. การจัดการผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ งบประมาณทั้งสิ้น 1,146.1 ล้านบาท เพื่อให้ประเทศสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อสนับสนุนมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่าเพื่อพัฒนาประเทศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนในอนาคต 5. การจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อมงบประมาณทั้งสิ้น 294.8 ล้านบาท โดยดำเนินการแก้ไขปัญหาการจัดขยะ และของเสียอย่างเป็นระบบ จัดการมลพิษที่แหล่งกำเนิด จัดการคุณภาพอากาศ ของแต่ละพื้นที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด รวมถึงการใช้มาตรการเพื่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ก่อมลพิษ การยกระดับกระบวนทัศน์เพื่อกำหนดอนาคตประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมงบประมาณทั้งสิ้น 73.2 ล้านบาท โดยส่งเสริมการพัฒนายกระดับการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ ผลักดันให้มีการจัดทำโครงสร้างเพื่อขับเคลื่อนประเด็นร่วม การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศ การหนุนด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมงบประมาณสิ้น 21,947.3 ล้านบาท โดยการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาแพลตฟอร์มไทยวอเตอร์ เพื่อการบริหารจัดการและการให้บริการคลังข้อมูล การสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำชลประทาน การจัดรูปที่ดินเพื่อการชลประทาน การบริหารงานภารกิจพื้นฐานงบประมาณทั้งสิ้น 9,995.6 ล้านบาท พัฒนาแหล่งเรียนรู้และแหล่งอนุรักษ์พันธุ์พืช และสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากรแร่ และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐ เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม